สวัสดีค่ะ ชาว Bliss วันนี้พี่ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับศัพท์ต่างๆนะคะ ในการที่จะปฏิบัติตนตามพระพุทธศาสนากันนะคะ มีหลายๆอย่างที่น้องจะต้องรู้เนาะ อันดับแรกก็คือที่พระพุทธเจ้าท่านนะคะตรัสรู้ท่านรู้อันดับแรกก็คืออริยสัจสี่ก่อนนะคะ อริยสัจสี่หมายถึงว่า รู้ว่าจริงๆแล้วการเกิดมาทุกวันนี้ มันคือทุกข์หมด ทุกข์หมายถึงทั้งเกิดแก่เจ็บตาย นั่นคือความทุกข์นะคะ ในโลกนี้มีแต่ความทุกข์ ท่านไม่อยากให้มันมีเกิดแก่เจ็บตายต้องวนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะคะ ดังนั้นเมื่อท่านรู้แล้วว่าทุกข์เกิดมาแล้วเกิดทุกข์ ข้อที่สองก็คือสมุทัย สมุทัยหมายถึงตัณหาต่างๆ หรือกิเลสที่มนุษย์นะคะ สั่งสมกันมาหลายสิบปี จึงทำให้ถ้าเราไม่ตัดกิเลสอันเนี้ย เราก็จะไม่เกิดการบรรลุนิพพานได้นะคะ ตัณหาในที่นี้พี่ขอยกมา3ข้อนะคะ ก็คือกามตัณหา ก็คือการอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ อีกอันนึงภวตัณหาก็คืออยากให้ของที่เรารักหรือของที่เราชอบเนี่ยอยู่กับเรานานๆ วิภวตัณหาก็คืออยากหนีหรือแบบไม่ต้องการสิ่งที่เราไม่ชอบอะไรที่เราไม่ชอบเราจะไม่อยากได้ประมาณนั้นน่ะ ก็คือทุกอย่างคือกิเลสทั้งหมด นั่นคือสมุทัยนะคะ ข้อที่3ก็คือนิโรธ นิโรธเนี่ยหมายถึงการละทุกอย่างของคำว่าสมุทัย ก็คือละกิเลสตัณหาทั้งหมด ละให้ได้ ปล่อยวางให้ได้ ไม่ต้องการให้ได้นะคะ ส่วนข้อที่4ของอริยสัจสี่ก็คือมรรคแปด ก็คือหนทางที่ท่านรู้ว่าจะทำให้เราเนี่ย ถ้าเราเจริญใน8ข้อนี้ เราจะ <coughs> มีหนทางไปสู่พระนิพพานได้นะคะ มรรคแปด เดี๋ยวพี่จะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามรรคแปดคืออะไรเนาะ อันนี้ให้น้องๆรู้แจ้งของอริยสัจสี่ก่อนนะคะ ต่อมาเรามาอธิบายของมรรคแปดกันนะคะ มรรคแปดก็คือ อย่างที่บอกเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์นะคะ เราจะเรียกเป็นศัพท์บาลีทาง พระพุทธศาสนาว่าข้อแรกสัมมาทิฏฐิก็คือการเห็นชอบในอริยสัจสี่ ว่ามีทุกข์สมุทัยนิโรธ เนาะ แล้วก็มรรคแปดอันนี้นะคะ การเห็นชอบตามที่พระพุทธเจ้า ตรัสว่ามันเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาล้วนเป็นทุกข์และเกิดจากกิเลสของเรานั่นเอง 2. สัมมาสังกัปปะก็คือดำริชอบก็คือการคิดชอบคิดแต่เรื่องดีเท่านั้นนะคะ ต่อมาสัมมาวาจาก็คือการพูดจาดี อันเนี้ยก็จะไปอยู่ในศีลอีกนะคะ สัมมาสังกัปปะเมื่อกี้การคิดชอบก็คือคิดดีเนี่ยก็ไปอยู่ในศีลด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จะอธิบายศีลอีกให้น้องๆฟังด้วยนะคะ ข้อที่4คือสัมมากัมมันตะก็คือการทำงานชอบก็คือ การปฏิบัติชอบนั่นเอง ปฏิบัติดี และ ก็มาข้อที่5สัมมาอาชีวะก็คือการ ประกอบอาชีพสุจริต ไม่ประกอบอาชีพที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายนะคะ สัมมาวายามะก็คือความเพียรชอบคือพยายามตั้งใจอย่างเต็มที่สุดกำลัง ที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะคะถ้ามีความเพียรสักอย่างเนี่ยทุกอย่างมันทำได้นะคะสัมมาสติก็คือการระลึก การรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรา ทำอะไรอยู่การมีสตินะคะสัมมาสมาธิก็คือ ความตั้งใจก็คือมีสมาธิแน่วแน่อยู่กับเรื่องนั้น นะคะอันนี้ก็คือ มรรคแปด ซึ่งง่ายๆถ้าพูด8ข้อก็คือ การเห็นชอบตามอริยสัจสี่เข้าใจว่าเกิดมีทุกข์ สมุทัยนิโรธแล้วก็ต้อง ทำ แล้วก็ถ้าอยากกำจัดทั้งหมดให้ได้ก็คือใช้มรรคแปดนะคะก็คือเข้าใจในอริยสัจสี่ก่อนข้อ2ก็คือความคิดที่ดี ข้อที่3ก็คือพูดจาดี ข้อที่4ก็คือปฏิบัติตัวดี ข้อที่5คือทำอาชีพที่สุจริตทำอาชีพที่ดี ข้อที่6คือความเพียรที่ดี การมีสติและการมีสมาธิจริงๆจำแค่นี้ง่ายๆนะคะ อันนี้คือมรรคแปดแล้วเนาะทีนี้พี่จะมาอธิบาย เกี่ยวกับ กิเลสหรือกิเลสดีกว่านะคะซึ่งมันจะมีย่อยๆไปอีก นะคะ กิเลสหรือสังโยชน์ ซึ่งตาม พระพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้าเนาะว่า สังโยชน์เนี่ยก็คือ เป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ 1 มีอยู่ 10 ข้อเนาะ 1 คือสักกายทิฏฐิหมายถึงการเห็นว่าร่างกายเนี่ยเป็นของเรา จริงๆร่างกายไม่ใช่ของเราเนาะ เพราะถ้าเป็นของเราเราจะอยู่อย่างนั้นตลอดไป จริงๆเราเป็นแค่จิต เราแค่ดวงจิตค่ะน้องๆเนาะ ดังนั้นถึงต้องควบคุมจิต นะคะ ร่างกายไม่ใช่ของเรา แล้วเดี๋ยวเขาก็จะต้องตายจากเราไป และดวงจิตเราออกเห็นไหมลูก เนาะ ร่างกายไม่ได้อยู่คงที่กับเรานะคะ ข้อที่2 วิจิกิจฉาก็คือ เป็นคนที่สงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือไม่เชื่อนั่นเอง ไม่ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ยอมรับมันเนาะ ข้อที่3คือศีลัพพตปรามาสหมายถึงว่า มีความเชื่อในพระพุทธศาสนาแบบงมงาย ความเชื่อที่ผิดๆนะคะ หรือว่าถือศีลเพราะอยากได้ลาภสักการะอะไรอย่างเงี้ย คือปฏิบัติโดยที่แบบ ทำไปอย่างนั้น ทำแบบไม่ตั้งใจ นะคะ อันนี้เขาเรียกศีลัพพตปรามาสนะคะ ข้อที่4 กามราคะ นะคะ ก็คือติดอยู่ในกามคุณทั้ง5 กามคุณทั้ง5ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในกามนะคะ สัมผัส ทางเพศนั่นเอง นี่คือ กามราคะ ข้อที่5 ปฏิกะก็คือการพยาบาท จิตพยาบาทอาฆาตแค้นหงุดหงิดโกรธโมโห นะคะ ต่างๆ อันนี้ก็คือ ข้อที่5 ส่วนข้อที่6คือ รูปราคะก็คือการติดในวัตถุหรือรูปมฌานนะคะ ก็คือหมายถึงว่า เรายังมีการยึดติด ในวัตถุต่างๆ อันที่7คืออรูปราคะก็คือมีการติดในรูปของนามธรรม นามธรรมคือที่เรามองไม่เห็น ข้อเมื่อกี้รูปราคะคือยึดในวัตถุต่างๆที่เราเห็นได้จับต้องได้ แต่ข้อ7อรูปราคะคือมันจับต้องไม่ได้ เราจินตนาการหรือแบบ ต้องการไปเอง อย่างเงี้ยค่ะ คือวัตถุที่จับต้องไม่ได้เนาะ ข้อที่8มานะ ก็คือเป็นคนที่แบบว่าถือตัวเย่อหยิ่ง นะคะ หรือว่ายกตนเหนือคนอื่น ก็คือปฏิบัติ ไม่สายกลางอะเนาะ มานะก็คือแบบ เหมือนยกตนข่มท่านเนาะ ไม่เสมอภาคอะทำตัวไม่เสมอคนอื่นนะ ข้อที่9อุทธัจจะนะคะ ก็คือความฟุ้งซ่าน ก็คือคิด เลื่อยเปื่อยเฉยแฉะทั้งเรื่องจริงมั่งไม่จริงมั่ง มีอารมณ์ไม่นิ่ง อันนี้ก็คือความฟุ้งซ่านเนาะ ข้อที่10ก็คืออวิชชา ปัญญามืดบอดมีความรู้ไม่จริง ก็คืออะไรก็แล้วแต่เราไม่มีความรู้แต่เราคิดเอาเองเราแบบ จินตนาการไปเองว่าเรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างนี้หรือเอาอะไรที่เป็นอวิชชาเนาะน้องๆคงเข้าใจอวิชชาคือสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันไม่ดีอย่างเช่น ไปทำให้คนอื่นบาดเจ็บโดยใช้วิชามารต่างๆอะเนาะประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือเขาเรียกว่าสังโยชน์10ซึ่งถ้าเราตัดได้นะคะตรงนี้จะบอกว่า ทำไมถึงต้องรู้สังโยชน์นะคะเพราะว่า ในพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะมี บุคคลที่เข้ามาอยู่ในแวดวงพระพุทธศาสนามีด้วยกัน4ระดับ นะคะก็คือระดับพวกเราเนี่ยอาจจะรู้พื้นๆก็คือทั่วไปยังไม่มีระดับเนาะ ยังเป็นแค่ คนหรือมนุษย์เท่านั้นแต่ถ้าเราปฏิบัติละสังโยชน์ได้3ข้อแรกเราจะได้พระโสดาบัน หรือจะเข้าไปอยู่ในปฐม1ป.1 นั่นเองก็คือก้าวไปในขั้นที่1ของ การที่จะหลุดพ้นและ พระโสดาบันคือละสังโยชน์ได้3ข้อ ส่วน เข้าป.2 ก็คือปฐม2เนี่ยจะได้พระสกิทาคามีก็คือละสังโยชน์ได้3ข้อและ ข้อ4กับข้อ5เนี่ยละได้บ้าง แบบเบาบางละได้บ้างนะแต่อาจจะยังละไม่หมดนะคะ ส่วนปฐม3ก็คือพระอนาคามีเนี่ย ต้องละสังโยชน์ได้5ข้อ ทั้งหมดแบบเด็ดขาด เนาะ และสุดท้ายคือพระอรหันต์เนี่ยละสังโยชน์ได้10ข้อเลยทั้งหมดตัดได้หมด จิตปล่อยวางจริงๆอันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังว่าถ้าน้องๆสนใจที่อยากจะเข้าในพระพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องละ สังโยชน์ตามนี้นะคะและขอให้น้องๆลองปฏิบัติหรือเข้าไปหาค้นคว้าหาข้อมูลกันเพิ่มเติมเพื่อนำไปปฏิบัติในพระพุทธศาสนากันค่ะขอทุกคนมีความสุขและฝากติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ